น้องฟิวนะคะจะพาพี่ฟิล์มไปดูต้นคริสต์มาสที่โรงเรียนน้องฟิว
รองเท้าแม่งเป็นสีแดงเลย
อืม
พาพี่ไปดูหรือพี่พาฟิล์มไปดู
หนูพาไปดูสิ
อาลาปา อาลา
แต่ยังไม่มีดาว
พี่ฟิล์มเคยเรียนที่นี่เหมือนกันใช่ไหมสารศาสตร์อิสระใช่ไหม
เคยเคย
หนูชอบอันนี้ เพื่อนๆต้นคริสต์มาสน้องฟิวใหญ่ไหมอ่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ นี่นะคะก็คือโรงเรียนน้องฟิวค่ะ ปะปะปะไป
นี่คือฟิล์ม จะไปโรงเรียนไงนี่กี่โมงแล้วหกโมงสี่สิบยังไม่ไปโรงเรียน อะไร วันนี้นะคะฟิล์มไม่ได้มาโรงเรียนน้องฟิวนะคะก็รู้สึกเหมือนได้กลับมาเรียนอีกครั้งนะคะเพราะว่าไม่ได้มาที่นี่นานมาก ไปไปหาน้องฟิวกัน
อ่ะน้องฟิวเต้นกี่โมงฮะวันนี้
เต้นตอนเที่ยงครึ่งค่ะ
เต้นตอนเที่ยงครึ่งเหรอฮะ
ค่ะ
เอาให้พ่อมาดูไหม
อ้าวแม่บอกว่าให้เอาสองที่นั่งจองแล้วด้วย
น้องสองคนเลยเหรอฮะ
ค่ะ
พี่ฟิล์มมาป่ะครับ
ฮะเที่ยงครึ่งฟิล์มยังเรียนอยู่เลย ไม่ได้ ช่วงนี้ฟิล์มใกล้สอบไงแต่น้องฟิวนี่จะปิดเทอมแล้ว
น้องฟิวเต้นวันนี้เสร็จแล้วน้องฟิวมาโรงเรียนอีกทีวันไหนครับ
ก็ถึงวันศุกร์นี้
อ๋อแล้วก็หยุดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมแม่
ไม่
อ้าวฟิล์มมั่ว
ปีนี้ปีนี้คริสต์มาสไม่หยุด อ่ะสวยยังน้องฟิวไปกินข้าว
อ้าวน้องฟิวไปกินข้าวพี่ก็ไปแล้วสิ
น้องฟิล์มกินข้าวนี้ป่ะ
ไม่เอา
อ่าแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะบ๊ายบา
บาย
ย